น็อก
ร่วงอีกหนึ่งแต่ตัวเดียวแต่ตัวเดียว หมดปะ
มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ โอ้ยมาแล้ว น็อก
Marking target location.
สวยหมดหมดหมด
เฮียไม่เงี้ยยิงโดนหัวมันน่ะมันไม่ตาย
สุดยอดสุดยอด
Marking target location.
เฮ้ย ใช่เลยใช่เลย
Spotted enemy. Spotted enemy. Spotted enemy.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยตายแล้ว
มันดึง
ตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวผมส่องไกลให้
ลงมาร์กไป
Spotted enemy.
ไอที่ไอที่ ดับเบิล ไอที่ดับเบิลจี
โดนโดนโดนเอดับโดนทีนึง
ไอไหนดาบ
ไปบินมันบินมันบิน เฮ้ยน็อกน็อกน็อกกลางอากาศ
เฮ้ย นี่ยิง ดับเบิล จี เลย
ไปเลยเข้าเลยเข้าเลย โอ้โหเดือดมาก อยู่กับผมอยู่กับผม อยู่กับผมอยู่กับผม เออโอ้โห
เอาดาบสั่งเลยมันซะหน่อยคนสุดท้าย
ตึงตึงตึง
เต้นเต้นเต้นเถอะมันเต้นเถอะมันเต้นเถอะมัน
เอ้ยเต้นเต้นเต้นโอ้ผมเป็นไส้กรอกน้อย <laughs> โอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสวัสดีครับ